นี่เป็นการ cast อันนี้เป็นการ cast นะครับ cast เพื่อ นำเสนอตัวเองนะครับอ่ะ5 4 3 2
สวัสดีครับ ชื่อถานะครับ สถาพรของนาคนะครับ เดินยังไงอะ
เอาไม่ต้องเดินสงสารแบบ อ่ะต่อ
นี่คือ
อ๋อหมายถึงว่าเขาเดินตัดหน้า
อ๋อ
ไม่ใช่เขาถือไมค์แล้วก็เดิน
ณชานนท์พ่อมาแล้ว
Good morning everybody my name is
เลขที่7พ่อมาแล้ว
อาทีอาต่อมา
อาถา
เอาต่อเร็ว
ครับผมชื่อรัชชานนท์ครับเอ้ยไม่ใช่ ผมชื่อสถาพรครับของนาคครับผม
อยู่บ้านเลขที่ 26 หมู่ 7 ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ
เราจะไม่ตัดนะครับ
ส่วนอ้าวลืมเลยทีนี้
ส่วนสูงส่วนสูง
ส่วนสูง170ครับ
สัดส่วน
สัดส่วน24 34 35ครับสูง100กว่าๆชอบไหมชอบไหมครับ อะไรครับ
เอาความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษ
สัมภาษณ์มาได้เลยครับ ความสามารถพิเศษสามารถหายใจได้ภายใน1 นาทีครับ
แฟนคนที่คบอยู่เป็นคนที่เท่าไหร่
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีครับยังเรื่อยๆอยู่ครับอ๋อตอนนี้ยังไม่มีครับยังเรื่อยๆอยู่ครับ
และที่ซ้อมมอเตอร์ไซค์มานั้นคือใคร
อันนั้นน่าจะไม่บ้านข้างบ้านนะครับเขาขอติดรถไปด้วยเขาไปซื้อกระเทียมครับ
มิกฝากแท็กนะ
ค่ะแม่ ลงไปได้เลยใช่ไหมคะ
ความ กลัวกลัวที่สุดคือกลัวอะไรครับ
กลัวงูครับ
กลัวงู
ฮัสซันฮัสซันลูกฮัส
คุณมีทัศนคติอย่างไรครับเกี่ยวกับการบริหารงานของ นายกสมาคมตลกครับ
อ๋อรอดตัวไปอ๋อรอดตัวไปอ๋อรอดตัวไป นึกว่านายกคนนั้น ก็บริหารดีนะครับก็อยากให้บริหารต่อไปถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
เป็ดเจนยิ้มอะนะ
ไม่ใช่สิก็เปลี่ยนคนแล้ว
อ๋อเหรอใครอะ
ไอโอบาเสียงเนอ
นะครับไปแล้ว
เอ้าเว้ยเฮ้ยรู้จริงว่ะ คุณ
ขอเรื่องที่ไม่รู้ได้ไหม
ขอเรื่องที่ไม่รู้หนึ่งเรื่อง
อ้าวแล้วผมจะไม่รู้เรื่องอะไรครับ
อย่างนี้ในโรงเรียนนี้แอบชอบใคร
อันนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีครับยัง ดูไปก่อนครับผม
สเปคครับสเปค
ก็ใกล้เกษียณดีสุดครับจะได้กินบำนาญ
ไปเรื่องที่สุดจะได้ไม่เป็นภาระตัวเอง
จะได้กินบำนาญ
สัมภาษณ์เสร็จหรือยังครับเนี่ย
เรารู้ได้ยังไงว่าเกษียณจะมีบำนาญให้กินเนี่ย
ก็น่าจะมีอยู่นะครับเพราะว่า
เออเพราะครูแทนนี่ยังไม่แน่ใจตัวเอง
รุ่นเก่าน่าจะยังมีอยู่ครับผม
ทำงานเหลือไหม
ลอง ถ้านิยามให้คำนิยาม ดอกไม้ ครูอินทุออนนี่ควรจะเป็นดอกอะไร
ดอกดาวเรืองครับ
เพราะ
สีทองครับ สีทองคือสีที่มันสว่างไสว
เอ้า ทำไมไม่ไปอะ
มันเปล่งประกายรุ่งเรืองครับผม
เร็วๆอ๋อ แล้วครูอุ๋ยอะครูอุ๋ยอะ
โอ้ครูอุ๋ย เขาเป็นคนดีครับ
เขาเป็นคน
ดอกอะไร
ดอกไม้
ดอกบานไม่รู้โรยครับ
เพราะ
เขา
เพราะ
ก็ดอกไม้มันแข็งมันสวยงามครับสวยงามดีครับเขาแข็งแกร่งนะครับเหมือนดอกไม้
อ๋อแล้วครูมิกอะครูมิกอะ
เออ ดอกอะไรดีวะเนี่ย
ไม่มี
ดอกพุทธรักษาแล้วกันครับ
เพราะว่า
ก็บูชาเหมือนพ่อแล้วครับ
นี
รักค่รับรักครับ
เฮ้ยตีเอาคะแนนด้วยตีเอาคะแนนแล้วครูแชมป์อะ
ครับครูแชมป์ดอกมะลิ
เพราะ
ก็ว่ามัน ครูแชมป์ดูบริสุทธิ์ผุดผ่อง สีขาวของดอกมะลินะครับผม
ไม่ได้แกล้งโกหกชัดๆเลย
เดี๋ยวเราจะทำกราฟ <laughs> เอาผ่านไหมครับผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
ใครให้ผ่านยกมือครับใครให้ผ่านยกมือครับหนึ่งเสียงครับ
ถ้าใครยกมือจะเลี้ยงหมูกระทะหนึ่งวันนะ เยอะ เยอะเกินไม่เลี้ยงนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ตุลก็ยก
พี่ตุ่นก็เอากับเขาด้วยนะครับ ตายแล้ว
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ